เดี๋ยวแจ้งผู้จัดการโรงเรียนให้นะ
<laughs> แจ้งผู้จัดการ
ทีนี้ผมไม่ได้เป็นคนจัดนะฮะ
<laughs> โอ้มีฝากแจ้งด้วยโอเคค่ะรับเรื่องนะคะ <laughs> มาค่ะพี่วันค่ะวันนี้เอายังอุ๊ยไม่ถามวันนี้สิ
ใช่
อืม
มันจะเป็นเท่าที่เห็นใช่ไหม
ถามว่า ใช่ค่ะ
ก็ตอนบ่ายก็มีความหวังเห็นดาวโจนส์บวกใช่ไหม
ค่ะ
นะ ทางฝั่งเนี้ยเขาก็บวกดูดีใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ไปดูเขานิดนึงแล้วกันนะ
อืม
ตรงนี้มันจะเป็น sentiment ของเราเราไม่ได้เป็นตัวของตัวเองใช่ไหมครับ
ไม่ได้เป็นตัวของตัวเอง
ใช่เราเล่นตามเขาไง
อ๋อ <laughs> ตัวพ่อกับตัวแม่
เนี่ย
<laughs> ค่ะ
ดูอันนี้เป็น future ดาวโจนส์ใช่ไหม
ค่ะ
ลงมามันก็อยู่ในจุดต่ำนะฮะแต่ ทำ low นะฮะก็เหมือนว่าก็ต้องขึ้นโค้งขึ้นไปเงี้ยนะฮะ ที่อยู่ในกรอบล่างนะฮะ
ค่ะ
ครับเพราะการเสียทรงของขาขึ้นมาเสียตั้งแต่ที่จากนี้ขึ้นไปแล้วไม่ทำ high นะครับ นี่เป็นดาวโจนส์นะ จริงๆดาวโจนส์มันไม่ได้ขึ้นมาตั้งนานแล้วนะเนี่ยอยู่แถวนี้อยู่แถวนี้ไม่เป็นไหนแล้ว
ค่ะ
นะยืนขายของแล้วยืนขายของนะยืนขายของอยู่อันนี้เราจะเห็นว่าเสียทรงแล้วอันเนี้ย ถ้าเป็นรูปแบบขาลงก็เรียก saucer มันเป็นรูป saucer นี่ก็ rebound นะ ก็อยู่ในช่วงขาลงเพราะนั้นถ้าเขา rebound เราก็จะ rebound ด้วยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
พอเราเห็นเขา rebound ใช่ไหม
อืม
ก็ทำตลาด rebound ขึ้นมาแต่ภาพแบบนี้เป็นการทำเพื่อที่จะเล่น future เท่านั้นนะ เขาไม่ได้หวังว่าแล้วหุ้นขึ้นแล้วจะขึ้นตัวไหนนะถ้าเรามาดูภาพของตลาดเนี่ยก็จะเอาหุ้นที่อยู่ที่ต่ำเมื่อวานก็เอา Advance ขึ้นมาค้างไว้นะฮะ
ค่ะ
วันนี้ก็เอาโรงไฟฟ้าขึ้นมาเห็นไหมฮะเนี่ย
อ๋อ
สผ.ขึ้นมา GPSC ขึ้นมานะครับเล่น KC HANA พวกนี้เป็นหุ้นอยู่ต่ำหมดเลยไง เขาเรียกบอกว่าติดก็ติดได้ไม่เป็นไรนะฮะเพราะมันอยู่ที่ต่ำไม่ใช่90ไง
อืม
มัน60 มันลงมา30 บาทแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ติดไปก็ไม่เป็นไรก็สะสมติดก็สะสมนะฮะเหมือนพวกนี้ก็ติดก็สะสมได้หมด นะฮะกราฟ GPSC อยู่ต่ำไงใช่ไหมฮะ
ค่ะ
พอหุ้นพวกนี้ก็จะถูกจับขึ้นมาเล่นเพื่อประคองเซ็ตขึ้นมานะครับ ส่วนหุ้นอื่นก็จะถูกขายลงไปนะครับ แล้วก็หุ้นเล็กก็เล่นกันไปนะฮะ
อืม
ก็กลายว่ามันก็เป็นเรื่องของหุ้นเล็กนะฮะสเปคใหญ่อย่าง
ค่ะ เด็กใหญ่
CAS เนี่ย CAS เนี่ย อันนี้ก็เคยแนะนำใน Morning Brief มันตั้งนานแล้วนะตั้งแต่แถว5 บาทนะฮะ แล้วก็ OR นี่ก็แนะนำมานานแล้ว OR นี่ก็แค่ใหญ่พอที่จะพยุงเซตได้นะครับ
ค่ะพี่
แต่ถ้าเราไปดูแต่ละตัวเนี่ย เขียวก็จริงแต่เจ็บ
อืม
นะฮะ CFET เนี่ย
ค่ะ
CFET ก็เจ็บแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เจ็บแล้วมันก็จะเป็นถ้าเจ็บแล้วเนี่ยเป็นหุ้นขึ้นวันเดียววันรุ่งก็ลงนะ ก็จะมีหุ้นที่ทำนิวไฮก็จะเป็น CAZ เนี่ยนะฮะ
อ๋อ CAZ
ที่เป็น new high นะฮะ
ค่ะ
เป็นหุ้นมันก็จะเป็นตลาดเหมือนแบ่งสองตลาดตัวสยามเจ้าใหญ่เนี่ยที่วันนั้นแนะนำไปเรื่องของเจมาร์ทใช่ไหม
ค่ะ
เขาก็ขายแล้วอะใช่ไหม ขายวันนี้ก็คอมเซเว่นก็โดนอีกใช่ไหมมาทีละเจ้าเจ้าเจ้าไปเรื่อยๆนะ
โดน
แล้วตลาดแบบเนี้ย มันไม่เล่นหุ้นเล็กไปเลยก็ต้องเล่น TFEX อ่ะมีสองอย่างนะฮะก็ลุ้น TFEX ก็มาดู TFEX ดีกว่า
ติดค่ะ
นะครับ พอหุ้นเล่นไป
<laughs>
มันไม่ไปไหนละนะฮะ มันหุ้นใหญ่มันเล่นยากนะฮะ
ที่เฟก
ก็ดูไปตามระบบนะครับ ใน time frame day แบบเนี้ยก็ถือว่ายังไม่ได้เสียนะ
ค่ะ
คืออย่างมากก็ไม่ลงเลยอ่ะแล้วก็จะพรุ่งนี้อาจจะเขียวก็ได้ อย่างเงี้ยนะฮะเรียกพยายามทำแบบนี้เห็นไหมฮะ ทำแบบเนี้ย ทำแบบนี้อยู่นะครับ
ค่ะ
ก่อนแนวต้านก็จะอยู่ตรงเนี้ยนะครับ
อืม
965นะฮะ
ค่ะ
ถ้าเห็น965ก็อาจจะเด้งขึ้นไปนะโดยธรรมชาตินะพรุ่งนี้ไอ้ตรงนี้มันจะลงมานะ
อืม
วันนี้มัน967พรุ่งนี้มันอาจจะอยู่ที่965นะเพราะฉะนั้นการเด้งก็965ก็10จุดก็โอเคใช่ไหม
ค่ะ อืม
ก็กลายเป็นเด้ง short
นี่ช็อต
ใช่ไหม ใน short แล้วถ้าลงแล้วทำ low ทำ low มัน low ต่ำกว่า948ใช่ไหม
อืม
ก็จะ divergence ใช่ไหม พอ divergence ก็จะเร่งขึ้นใหญ่อีกเด้งใหญ่ เด้งใหญ่ก็ไปจุดก็จะขึ้นเด้งได้ถึง974ตรงที่หลุด สมมติว่า930เล่นไป974ใช่ไหม ก็40จุดใช่ไหมมันจะเป็นภาพของการเล่นเป็นลักษณะแบบเนี้ย
ค่ะ อืม
คิดว่ามันอีกนานนะตลาดภาพแบบเนี้ย ก็เรียกต้มกบอะต้มไปเรื่อย
กบอีกแล้วอ่ะ
ต้มไปเรื่อยจนมันไม่จบง่ายๆนะ
ค่ะพี่
ถ้าพูดถึงเรื่องของแมคโครเราจะให้เล่าให้ฟังเนี่ย เดี๋ยวคืนนี้ไปเล่าให้ฟังนะครับมันก็จะเป็นอะไรที่แบบ
อ้าว
คือโควิดเนี่ยทำให้หลายอย่างเปลี่ยนทำให้หลายอย่างเปลี่ยนนะฮะ
ค่ะ อืม
ทำให้อเมริกาเนี่ยมันเพี้ยนหมดเลยนะฮะ มันเพี้ยนนะมันเพี้ยนนะครับ เขาเรียกว่ามันทำให้ คือถ้ามันเกิดจริงในเดือนพฤศจิกาอย่างที่บอกว่าไอ้ปีนี้ปี63เนี่ยมันจะต้องลงเดือนพฤศจิกาอันนี้มันจะ แล้วมันแสดงว่าไม่มีโควิดใช่ไหม
ค่ะ
มันจะเป็น crisis ทางด้านการเงินนะ แล้วมันก็จะจบไปแล้วแล้วหุ้นมันจะค่อยๆขึ้นนะฮะแล้วตอนนี้อเมริกามันก็ยังไม่ทำ new high นึกออกปะ
อืม
มันก็เป็นเรื่อง QE เข้ามาไงใช่ไหมฮะ อันนี้มันก็เหมือนว่าต้องปรับ balance แล้ว นะฮะ ว่า ไม่มีอะไรอ้างแล้วจะพิมพ์เงินละใช่ไหม
ค่ะ
นะฮะแต่มันก็เป็นการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ของโลกขึ้นมาเลย New Normal อะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะอ่ะทองคำนะครับ
ค่ะอืม
หลุดลงไปก็อยู่ในแถวนี้นะฮะก็ต้องเด้งขึ้นมา นะครับหลุดอะไรล่ะนะฮะเราก็มาดูหลุดอะไรนะ หลุดลงไป1853ก็ต้องได้กลับขึ้นมาที่1853นะ1854นะครับหรือเด้งได้มากสุดก็1861นะก็รอเด้ง short เหมือนเดิมนะครับ ก็อย่า short เยอะนะครับ จะเป็นลักษณะของ sideway down ลงไปเรื่อยๆนะครับ sideway down ลงไปเรื่อยๆจนเราเห็นแท่งเขียวของ
ค่ะ
time frame week หนึ่งแท่งนะฮะ
ค่ะ
นี่จะหลุดหรือไม่หลุดไม่เป็นไรนะฮะแต่ oscillator เนี่ยนะฮะจะต้องไม่ติดลบ นะฮะ ปกติมันจะเกิดจากการติดลบเยอะแล้วติดลบน้อย นะครับเพราะนั้นก็จะอีก 2-3 สัปดาห์ แล้วฐานแถวๆเนี้ย1823ก็หลุดยากนะ
อืม
หลุดยากนะ1831ได้ก็นับเป็น1823นะ
ค่ะ
ก็หลุดค่อนข้างที่จะยากนะฮะ ก็จะมายืน ต้มกบแบบนี้อีก
อืม
เห็นไหมฮะ
ค่ะ
เนี่ยเป็นเดือนในแถวแถว1823เนี่ยก็จะต้มไปเรื่อยๆแล้วก็ตุบ
อือหือ หล่นลงอีก
ครับอยู่ ซึ่งก็เยอะนะ1880 1823เนี่ยก็อยู่ในเกณฑ์ของ70เหรียญนะ70เหรียญ ทองคำเวลาเหวี่ยงที่จะเหรียญประมาณ70เหรียญอันนี้เหวี่ยงค่อยถ้าเหวี่ยงแรกหน่อยก็90เหรียญ
ค่ะ
นะครับลงแรกๆจะเหวี่ยง90เหรียญ ลงมาก็จะเหลือ70เหรียญนะแล้วพอเหวี่ยงแถวแถว50เหรียญนะก็จะเริ่มมีทิศทางแล้วจะไปทางไหน
อืม
ถ้าลงมาก็จะกลับเป็นขึ้นแล้วก็จะกลับเป็นลงนะฮะ
ค่ะ
ทองคำก็ยังเป็นได้อยู่นะครับ
รอเด้งช็อต
คือก็รอเด้ง short นะครับ
ค่ะ
ใคร short แถวนี้ก็ต้องบอกว่านะฮะเป็นขาลงแล้วก็ใกล้แบบนี้ คือมันต้องเล่นสั้นนะฮะโดยสรุปก็คือ นึกถึงคนที่ short ตรงนี้ได้นุ้ย
ค่ะ
2069แล้วลงมา1851อ่ะมันเยอะไหม
เยอะมากพี่
เยอะมันเยอะเราต้องเข้าใจเขาด้วยนะฮะ
ค่ะ
ใช่ไหมเขาอย่าให้เขารวยกว่านี้เลยนะ ครับอันนี้เขาเรียก run trend แล้วเขาก็ถือมาใช่ไหม
ค่ะ
ของเราก็มีคน short ที่2058นะ
อืม
ในรายการเนี้ยนะครับบันทึกไว้ในรายการว่าเขา short แล้วนะ
ค่ะ
2058แต่พี่ไม่รู้เขาปิดไปยังนะฮะ เพราะถ้าไม่ปิดมันก็ขึ้นมานะเนี่ย
ค่ะ
1998มันก็เสียดายเหมือนกัน นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราเทรดเราจะเทรดตามนี้นะฮะ ตามนี้นะ
ค่ะ
มีแท่งเขียวก็เคารพนิดนึง ใช่ไหม ใช่ปะเคารพนิดนึงอย่าไปคิดว่ามันจะต้องลงเลยอาจจะเป็น
<laughs> อืม
3-4 แท่งแล้วก็เขาตุ๊บก็ได้นะฮะ
ค่ะ อืม
จึงสรุปว่าตัวนี้เล่นสั้นอยู่ นะครับ อันนี้ก็อยู่ข้างล่างแล้วเกรงใจไหมเนี่ย
นี่มีพี่เขายอมรับแล้วยังครับทนถืออยู่2058พี่กิติศักดิ์
โอเค
ว้าว
สุดยอดอันนี้เขาเรียก run trend นะครับ
ค่ะ อืม
ก็ ก็ยังไม่ต้องขึ้นเงินก็ได้นะฮะเพราะหวยยังไม่ออกนะฮะ
อืม
หวยยังไม่ออก
ยัง
หวยยังไม่ออก คุณติศักดิ์ก็ถือต่อได้เพราะหวยของทองขาลงเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ออกฮะ ยังเป็นไซเวย์ในแนวทางที่จะลงต่อไปได้อีกนะ อาจจะได้300เหรียญก็ได้นะแต่แถวนั้นนะ
ค่ะ
มีโอกาสสูงมากที่ได้300เหรียญ
อืม
แต่สิ่งที่ได้มากกว่า300เหรียญก็คือ อดทนไง อดทนได้นึกออกไหม นะ
อืม
อดทนมาได้เนี่ย ถ้าตรงนี้นะ
ค่ะ
2058นะ1เดือน2เดือน2เดือนครึ่งนะ
โอ้
ถือเช่า2เดือนครึ่งแล้วก็วิ่งแสกหน้าเลยนะฮะกำไรหายไปเยอะๆแล้วยังทนอยู่ได้เนี่ยนะฮะ
ใจพี่ได้มาก
ยิ่งถ้าถือมา100 contract 500 contract เนี่ยนะ
<laughs> ค่ะ
ถือว่าสุดยอดนะ อันนี้จะเก่งกว่า เขาจะเก่งกว่าคนที่เป็นโค้ชด้วย
ค่ะ
เพราะคนที่จะเก่งต้องถูกฝึกแบบนี้มาทุกคนนะฮะ
อืม
ฝึกทนนะนึกออกไหมฮะ ในจำนวนสัญญาที่เขาทนได้อะนะฮะ แล้วเขาก็ไม่ว่าฝั่ง short ฝั่ง long นะเขาต้องฝึกทนว่าเขาทนได้กี่ contract
ค่ะ
นะครับอันนี้ไม่เกี่ยวว่ารวยจนนะ
ค่ะ
ไม่เกี่ยวเลยนะว่ามีตังค์เยอะแล้วทนได้นะฮะ ไม่จริงนะบางคนถือเวลาก็เปลี่ยนใจนึกออกไหม
ค่ะพี่
นะครับก็ขอให้คุณกิติศักดิ์ใช่ไหมครับ เลิกเล่นหุ้นทั้งหมดเลยแล้วก็เล่นทองคำไป <laughs> เล่นฟิวเจอร์ไปเพราะ
เดี๋ยว <laughs> คือแบบว่าถ้าจะรุ่ง
คุณชนะแน่นอนคุณชนะแน่นอนแล้วถ้าคุณทำตรง2058วันนั้นเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ
ค่ะ
สุดยอดมากนะ
อืม
ใน time frame week นะ
เล่นสั้นๆได้ไปหลายรอบแล้วอืม
ครับ
ค่ะ
ก็ใครเล่นสั้นก็เล่นไปตอนนี้มันบอกให้เล่นสั้นอยู่นะครับ
อืม
ไม่ต้องไปอ่ะแต่น้อยก็ 3-4 แท่งนะครับ
ค่ะ
ก็ใกล้แล้วอันนี้ก็ใกล้แล้วไอ้นี่เขาเกรงใจเขาบ้างเนี่ย พวก120นาทีเขาก็นะฮะเขาก็ divergence แล้วใช่ไหม
ค่ะ
บอกให้เขาเด้งกลับไปบ้างนะฮะ
อืม
18อะไรเนี่ย1867 1870อะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
หรือเขาอาจจะเด้งแรงๆไปตรงนี้ก็ได้นะฮะ นะ1890ก็ได้ คนหลายคนยังไม่คิดว่าทองลงหรอกใช่ไหมต้มกบต่ออีก
ค่ะ
<laughs> ต้มไป
โอ้ ต้มเปื่อยแล้วเนี่ย
ครับ คือหลายคนเขาไม่เชื่อว่าทองลงเพราะว่าสงครามยังไม่จบไง เพราะเขาเชื่อว่าทองมันลงทองมันขึ้นเพราะทองคำไงไอ้ทองคำมันขึ้นเพราะสงครามไง
ค่ะ
ไอ้สงครามรัสเซียยังไม่จบเพราะเขาถืออยู่ไง
อืม
แล้วมันลงป่ะ มันลงไงใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือมันลงไง
ลง
คืออย่าไปสร้างสตออย่าไปสร้างทฤษฎีเองนะฮะ
ค่ะ
ว่าทองเนี่ย คือเรื่องจริงก็คือทองอ่ะ ในภาวะสงครามอ่ะ นะฮะ เงินนะมันเฟ้อ
อืม
นะครับ ไอ้ทองคำแท่งเนี่ยมันสามารถนะฮะ ไปซื้อของได้เพราะเขารับทองถูกไหม
ใช่ใช่ใช่
มันไม่ใช่ว่าทองมันขึ้นเพราะว่าเกิดสงครามคือเพราะว่าเกิดสงครามจริงๆอ่ะมีเงินอ่ะมันกลายเป็นกระดาษทิชชู่นะฮะ
ค่ะ
แต่เงินเนี่ยมันทองคำเนี่ยมันซื้อข้าวกินได้เข้าใจป่ะ
ค่ะอืม
ทฤษฎีเขาเขียนไว้แบบนี้เขาไม่ได้บอกว่าทองขึ้นเพราะมีสงคราม
อืม
คนละเรื่องเข้าใจผิดเข้าใจผิด
เรื่องกัน อืม
คือหลายคนชอบสร้างทฤษฎีเองคือเล่าเขาเล่ามา แล้วก็พูดกันต่อนะฮะ
ค่ะ
โดยไม่เคยไปพิสูจน์ว่ามันจริงหรือเปล่า
อืม
เขาเรียกหลักกาลามาสูตรไม่ใช่กาลามังสูตรนะ กาลามาสูตรนะฮะ
กำลังมาสู่
อย่าเชื่อแม้อาจารย์ตัวเองถ้าไม่ได้พิสูจน์
อืม
ถูกป่ะ
ค่ะ
แต่ท้าให้มาพิสูจน์
อืม
ว่าสิ่งที่ศาสดาสอนนะเป็นเรื่องที่รู้ได้ด้วยตัวเองเท่านั้นใครทำใครได้
โอ้
แล้วห้ามบอกต่อ บอกต่อไม่ได้ด้วยต้องพิสูจน์ได้ด้วยตัวเองเท่านั้น
ติดปากว่าไม่เท่าตาเห็น
เหมือนกัน ใช่พวกนี้มันก็เอามาใช้ในการวิเคราะห์ในการลงทุนถ้าเราเข้าใจตรงนี้นะ
ค่ะ
คนเก่งอ่ะไม่เชื่อใครหรอกต้องเจ๊งก่อน
อืม <laughs>
เราก็ไม่ยอมแพ้เราก็จะลุกขึ้นมาแล้วก็จะสู้กับมัน
อืม ค่ะ อืม
นะครับเราก็รู้ว่า เกิดมาไม่มีอะไรแต่จะสู้กับนี่ต้องใช้วิชาอะไรที่ไปชนะกับมัน
ค่ะ
จะสู้กับทีเฟกให้ชนะต้องทำยังไงจะสู้กับคริปโตให้ชนะต้องทำยังไง ที่เจ๊งเพราะไปฟังเขาพูดถูกป่ะ
ค่ะ
แล้วไม่ได้พิสูจน์เองไม่ได้ผิดฮะ แต่ถ้ายอมแพ้ผิด บิตคอยนะ
บิตคอยไปดูหน่อยดีกว่าค่ะ
หรือแค่ time frame week นะ
ค่ะ
ครับ ต้มกบฮะ
อีกแล้ว
นี่ไงต้มไหม
อ้าวต้ม
นี่ไง ถ้าจะขึ้นแท่งนี้ต้องเขียวใหญ่
ค่ะ
ใช่ปะ นะ ถ้าไม่ลงอย่าลงไป 28,000 ใหม่
อืม
ถ้าลง 28,000 นะฮะก็จะได้ความยาวของการลงนะฮะ นะครับ ที่ 35,000 นะฮะ 35,000 ก็ 29,000 ฮะ ก็จากจุดตรงนี้ลงไปอีก3ประมาณ 3,000 ก็ประมาณ 25,000 นะฮะถ้าหลุด 28,000 เส้นนี้มีไว้ให้หลุด ในครั้งที่2ถ้าลงนะครั้งแรกไม่หลุดครั้งที่2จะหลุด นะครับแล้วต้มกบไหมต้มฮะ
ค่ะ
ก็จะเด้งขึ้นมาแล้วต้มกบอีกไปเรื่อยๆนะฮะ
โอ้โห
การลงยังไม่จบ นับตัวนี้ไปเดือนที่1นะก็อีกหลายเดือน เป็นปีนะ
แล้วเราต้องทำไงอ่ะพี่นิพนธ์คะ
เอาเขาบอกแค่นี้เขาจะทำไงก็ตัดสินใจกันเอง
<laughs>
ใช่ไหม สมมติว่า คุณติดอยู่ 50,000 นะฮะ แล้วมันเด้งขึ้นมาคุณ short ฮะคุณใช้การ
ค่ะ
short 5x
อืม
5x ก็มีประสิทธิภาพ5เท่าถูกไหม
ค่ะ
5เท่านะเพื่อจะขายไปก่อนแล้วคุณก็เอามาเล่นแบบเป็น short เลยอ่ะเป็น future ใช่ไหม
อืม
5x นะฮะ 5x เนี่ยสมมติคุณขาดทุนไป 10,000 เหรียญ
ค่ะ
มันก็ 5x ก็แค่ 2,000 เหรียญก็ได้คืนแล้วไง
อืม
เพราะมัน 5x ไงแต่เป้าหมายก็คือว่าไม่ใช่รวย เพราะคนเล่น short เนี่ยส่วนใหญ่จะซวยมากกว่ารวย
<laughs> สวยมากกว่าเลย
จะซวยมากกว่ารวยให้ขาย short เนี่ยนะฮะ แต่มันเล่น long ไม่ได้เลยนึกออกไหมฮะเพราะ pattern เนี่ยตามที่นี่มันบอกว่าบิตคอยน์เนี่ยเล่น long ไม่ได้เลยต้องเล่นฝั่ง short เท่านั้น
ค่ะ
นะครับ มันมีวิธีแก้ไง แต่มากก็หมดไง อย่ามากก็หมดที่จะเอาคืนแล้วค่อยคิดว่าขอแค่เท่าทุน แล้วก็ถอยออกมาแล้วก็มาศึกษาก่อนว่ามันคืออะไรนะฮะ
อืม
แล้วคราวหน้ารู้จัก X แล้วใช่ไหม รู้จัก X แล้วใช่ไหมครับ
จาก รู้จักแล้วค่ะ
ก็ ใส่ X มันไปเลยสัก 10x อะไรเงี้ย
ค่ะ
ทำเป็นขาขึ้นเดี๋ยวก็ได้คืนเองนะ มีวิธีได้คืนหมดก็ใช้เวลาฝึกประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
1 ปี นะครับ มีอะไรบ้างที่ต้องสอบผ่านเนี่ยเหมือนเรียน อะไรนะเขาเรียก บูตึงอะไรพวกนี้นะ ใช้เวลาประมาณปีนึงนะครับ
อ๋อ ฝึก
แล้วก็ถ้าคิดว่าใช่แล้วก็ลุย นะครับก็เวลาก็คงถึงเวลาประมาณปีเศษๆกับเวลาที่ บิตคอยน์จะเป็นขาขึ้นรอบใหม่นะ
ค่ะ
1 ปี 8 เดือนโดยประมาณนะ
อืม
จากนี้นะ ช่วงนี้เป็นเวลาที่ต้องฝึกที่จะเอาคืนนะตอนนี้ความแค้นเนี่ยเก็บไว้ก่อนนะฮะ
ค่ะพี่
ไม่ต้องไปแค้นใครเลยอ่ะคือตัวเองอ่ะไปฟังเขาอ่ะใช่ไหม นะครับนู่นนี่นั่น นะครับ ไม่ต้องแค้นใครนะฮะแค้นนี้การเล่น future ไม่ต้องชำระกับใครนะ
อ๋อกำลังจะบอกว่าแค่นี้ต้อง
ไม่ต้องชำระไม่ต้องชำระฮะแต่เรารอแก้แค้นตัวบิตคอยน์เนี่ย
ค่ะ
นะฮะ ตอนนั้นต้องแก้ตัวเองก่อนไหม
อืม
แก้ที่ตัวเองก่อนต้องมีวิชาก่อน
ค่ะ
มีประสบการณ์ก่อนนะครับถ้าถามพี่ว่าทำไงกับบิตคอยน์เอาเงินออกมาก่อนไหม
อ๋อ
เพราะมันไม่ได้เป็นตามบอกแล้วว่าบิตคอยน์เนี่ย มันจะขึ้น
ค่ะ
จะเกิดวิกฤตบิตคอยน์จะขึ้นแล้วดอลลาร์จะลง
อืม
มันตรงข้ามแล้วไง แต่ว่าทฤษฎีอ่ะไม่ถูกแล้วเงิน fiat จะเป็นศูนย์เนี่ยมันไม่ถูกแล้วนึกออกไหม หรือจะรอพิสูจน์อะไรอีก
อืม
มันกลายเป็นลัทธิไงถูกไหมฮะ พี่ไม่ได้มีอะไรลบกับบิตคอยน์นะครับพี่ไม่ได้มีอะไรลบกับบิตคอยน์เลยนะฮะพี่จะพูดทุกครั้งพี่ก็จะเป็นการทุกครั้งว่า behind the Bitcoin คือเทคโนโลยีที่จะสร้างโลกในอนาคต
ค่ะ
นะครับแต่เขาเอาไปใช้โดยที่ไม่ต้องจ่ายตังค์โอเคป่ะ
ชัดเจน
ใช่ฮะเหมือนโทมัสเอลวาเอดิสันนะไม่ได้รวยจะขายหลอดไฟฟ้าถูกไหม แต่โทมัสเอลวาเอดิสันมี value อะถูกป่ะ แต่เขาไม่ได้รวยจากการขายหลอดไฟฟ้าคนที่ขายหลอดไฟฟ้ารวยคือฟิลิป
<laughs> ค่ะ
ประมาณนี้
ได้ค่ะพี่นิพนธ์ค่ะเดี๋ยวคืนนี้สำหรับชาว VIP เรามีนัดกับพี่นิพนธ์นะในกลุ่ม VIP เดี๋ยวเจอกันประมาณ 1 ทุ่มเป็นต้นไปนะคะพี่นิพนธ์
ได้ครับ
ได้เลยขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะคำแนะนำจากคุณนิพนธ์ สุวรรณประสิทธิ์ด้วยแล้วก็อย่าลืมนะย้ำกันอีกรอบหนึ่งสำหรับชาว VIP กับรายการ Business